เป็นไงบ้างคะ <laughs> ได้ได้ ได้รู้งานของเพื่อนเพื่อนที่คุยด้วยเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า <laughs> ค่ะก็อันนี้จริงๆแล้วเนี่ย อยากอยากให้ลองอันนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างขึ้นเพื่ออยากให้ลองบอกว่า crystallize ideas นะคะบอกว่าเอออธิบายงานตัวเองหรือว่าทำเป็นการสรุปความงานหรือว่าหนังสือที่เราอ่านมาจะได้เล่าให้คนอื่นฟัง อันนี้คือเพราะเวลาเราอ่านหนังสือมันหนามากเนาะแต่การที่เราจะมาเล่าเนี่ยเราต้องมีการ summarize มันมานิดนึงคือหรือว่าเป็น key idea ที่เราจำได้เพื่อที่ที่จะเล่าให้คนอื่นฟังแล้วรู้เรื่องด้วยเนาะก็อันนี้เป็น activity ที่แค่ให้ลองลองทำดูในเชิง summarize แบบคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน summarize งานเขียนเนี่ยเดี๋ยวตอนภาคบ่ายเราจะได้ลองทำกัน ก็อีกหนึ่งอย่างคือเวลาเราพูดเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย มันมี solid study ที่มีมาตั้งนานมากแล้วนะคะ เรื่อง testing effect ก็คือการที่เราทำแล้วมีการตั้งคำถาม แล้วก็ คือเวลาเรา test เด็กนักเรียนเนี่ย คือมันมากกว่าแค่ rote learning หรือการเป็นการท่องจำนะคะ คือถ้าเกิดเด็กที่เขาเข้าใจ เข้าใจจุดประสงค์ของการศึกษาจริงๆเนี่ยเขาจะ รู้ว่า test เนี่ยมีไว้มีไว้เพื่อทดสอบความเข้าใจไม่ใช่ test ไว้เพื่อให้เขาท่องจำมาแล้วมาตอบในห้องสอบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลย เน้นว่า เวลาเราไปอ่านไปเรียนรู้อะไรมาเนี่ยค่ะ คือ การที่เราจะ crystallize idea ได้เนี่ยเราต้อง test ตัวเอง คืออันนี้มี study มามากมายในทางฝั่ง ทางฝั่ง psychology แล้วก็ neuroscience นะคะว่าถ้า test เนี่ยมันคือ retrieval นะคะ เวลาเรา retrieve ข้อมูลเนี้ยมันจะทำให้ retention เราดีขึ้น เพราะอันนี้มาไปเป็นเป็นการไป คล้ายๆว่าไป ไปช่วยกระตุ้น การไวในระหว่างตัวเซลล์ neuron หรือเซลล์ประสาทในสมองนะคะ แล้วคือถ้าเกิดว่าการเชื่อมต่อมันดี คือถ้าเราฝึกบ่อยๆ หรือ retrieve ข้อมูลบ่อยๆ มันจะทำให้ความจำเราเราจำได้นะคะ ทีนี้กลับมาเรื่องตัว writing กันนะคะ เพราะตะกี้ออกนอกเรื่องไปนิดนึงว่า reading สำคัญ แล้วก็การ reading ที่จะ retain ได้เนี่ยเราต้องมีการ test ตัวเอง แล้วก็ active retrieval นะคะ ก็กลับมาเรื่องการ writing จากอย่างที่ตะกี้สไลด์ต้นๆโชว์ไปนะคะ ว่า สามอย่างนี้มัน กองอยู่บน grammar vocab แล้วก็ style นะคะ โดยที่ บอกไปแล้วว่า grammar กับ vocab วันนี้จะไม่ใช่โฟกัส แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง style กันนิดนึงว่าการเขียน การเขียนเนี่ยมันต่างกับการภาษาพูดยังไง แล้วก็การเขียนเชิง academic เนี่ยมันต่างกับการเขียนทั่วไปยังไงหรือเปล่านะคะ ทีนี้เลยว่าเป็นงานเขียนอังกฤษเนาะก็เลยจริงๆก็คงไม่ต่างกับงานเขียนภาษาไทยเท่าไหร่ในเชิง structure หรือว่า style นะคะ ก็จะมีส่วนคล้ายส่วนต่าง โดยที่ กรุ๊ปมาแค่บางข้อนะคะ จะมีเรื่อง ความ spontaneity เป็นเป็นเรื่องว่า ฉับพลันทันด่วนไหมเวลาเราเป็นการพูดอะค่ะ คือเราพูดกับคนเนาะแล้วคนเขาก็จะมีแบบ action reaction ทันทีทันใด แต่ว่าในขณะที่งานเขียนเนี่ย อาจจะไม่เท่า ยกเว้นว่าเป็นการพิมพ์แชท ใช่ไหมอันนั้นก็คืองานเขียนเหมือนกัน แต่ว่ามาเป็นลักษณะอ่าอีกแบบหนึ่งคือเป็นการเพื่อสื่อสาร แต่ถ้าเป็นงานเขียนแบบอะไรคล้ายๆว่าเป็นงานเขียนที่เป็น chunk ของข้อมูลหรือเป็น article อย่างเงี้ย ในส่วนของความแบบ เอ่อเขาเรียกไงอะ ฉับพลันนะคะจะไม่มี เพราะนั้น เราจะมีเวลาในการแก้ มีเวลาในการคิดมากกว่านะคะ เวลาเป็นการเขียน อย่างที่สองคือ leniency อันนี้ มีใครเข้าใจไหมคะ ว่าน่าจะหมายถึงอะไร คือเป็นคล้ายๆว่าการผ่อนปรนเพื่อรับ ผ่อนปรนในเชิงความผิดพลาดนะคะ คือเวลาเราพูดเนี่ยพอมัน spontaneous ปุ๊บ เราก็จะเอ้ยถ้าเราพูดผิดเราก็ชะงักแล้วเราก็กลับไปเปลี่ยนทันทีถูกไหม แต่ถ้าเป็นงานเขียนเนี่ย พอเรามีเวลาในการ go over งานเขียน revise งานเขียน คนคนคนที่รับสารเขาก็จะ expect ว่างานเขียนเนี่ย error ต้องน้อย คือไม่ไม่ต้องต้องคือ typo พวกงานการพิมพ์ผิด หรือว่าการเขียนประโยคมาไม่เต็มอย่างเงี้ย คือ leniency ในงานเขียนจะน้อยกว่า ก็คือการผ่อนปรนว่า ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้จะน้อยกว่า เพราะว่าคุณมีเวลา โยงมาจากข้อแรกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ พอคุณมีเวลาแล้วก็อยากจะให้ใช้เวลานั้นในการทบทวน คืองานเขียนจะไม่ จะไม่ใช่เขียนครั้งเดียวเสร็จ ส่วนมากจะเป็นการเขียน draft draft เสร็จ draft ที่สอง draft เสร็จ draft ที่สามกว่าจะถึง final draft นี่ก็ก็เต็มแบบว่าเต็มโฟลเดอร์กันไปหมดเนาะถ้าเกิดใครเคยเขียนแบบเขียนงานแบบว่าวิชาการจริงๆ สุดท้ายในส่วนของ length นะคะ ก็คืองานการพูดเนี่ยถ้าไม่ใช่แบบเดี่ยวไมโครโฟนอะมันก็จะไม่ได้ยาวหรือว่าจะถ้าไม่ใช่อบรมก็จะไม่ได้ยาวเฟื้อยแบบคือจะมีการแบบ interact กับคนที่ที่คุยกับเราอยู่นะคะ แต่ขณะที่งานเขียนเนี่ยก็ถ้าไม่ใช่ประเภทแชทเหมือนกัน เราก็จะเขียนได้ยาวมากอย่างหนังสือเนี่ยก็คือเป็นร้อยหน้าพันหน้าแบบว่าอย่างเพชรพระอุมาก็ไม่รู้กี่ฉบับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือความยาวมันก็จะไม่เท่ากัน หรือว่า เป็นเรื่อง visual cues หรือเป็น คล้ายๆว่าไกด์ไกด์ในการที่เราสามารถรับสารเพิ่มได้นะคะ คืองานเขียนเนี่ยจะไม่มี อาจจะมีถ้าเกิดเป็นงานเขียนที่มันมีรูปประกอบ แต่มันก็ไม่ไม่ช่วยมากอยู่ดีเนาะ ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยในเด็กเดี๋ยวเขาก็คงจะแบบ คือถ้าเกิดเราไปดูพวกงานนิทานเด็กหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีรูปประกอบเยอะ เพราะว่าก็จะรู้ว่าแบบ content จะไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กยังต้องแบบเรียนรู้ภาษาอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ abstract thinking ด้วยเขาก็จะทำเขาก็จะเน้นเบนมาที่เรื่อง visual cues เยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการพูดเนี่ยค่ะ คือเราจะได้ส่วนนี้เลย คือเพราะฉะนั้นพูดพูดผิดพูดถูก พูดมากพูดน้อย รับรับสารอารมณ์อะไรเราได้ได้ได้เยอะ เพราะว่าเราจะเห็นผู้ที่รับฟังสารเราอยู่ว่าเฮ้ยเขาทำหน้าอย่างนี้แปลว่าฉันพูดอะไรผิดปะวะ หรือว่าเขาทำมืออย่างนี้นะ อ๋อ มันแบบมันคือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งงานเขียนมัน ยิ่งงานวิชาการเนี้ย ส่วนมากจะไม่ค่อยมีเนาะ ยกเว้นในส่วนที่เป็น result ที่จะมี figures มีอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องโทนอีกนะคะ คืองานเขียนถ้าเกิดว่าอย่างเป็น creative writing เงี้ยมันก็อาจจะมีการอ่านโทนได้บ้าง แต่คือโทนเสียงเนี่ยจะบอกอะไรได้มากกว่า เวลาเราอ่านหนังสือ อย่างเวลาแบบคนส่ง message มาเงี้ย แล้วเขียนห้วนๆ เราสามารถเดาเขาได้ไหมว่า เอ๊ะเขาอารมณ์หงุดหงิดอยู่หรือเปล่า หรือจริงๆเขาเป็นห้วนอยู่แล้ว หรือจริงๆเขารีบอยู่ คือเราไม่สามารถบอกได้เนาะ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบแค่ยกตัวอย่างว่างานพูดงานเขียนว่ามันต่างกันยังไงเนาะ แล้วถ้าเกิดมาดูที่ส่วนงานเขียนก็มีแบ่งย่อยลงไปอีกว่ามันมี informal กับ formal ซึ่ง ก็มีในส่วนของความต่างอยู่นะคะ ไม่งั้นเราจะแบ่งไว้ทำไมใช่ไหม ก็คือ informal เนี่ยก็คือการเขียนแบบไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ อย่างเวลาเราเขียนจดหมายหาเพื่อน เขียนแชท เขียนอะไรสั้นๆ เขียนอะไรที่แบบว่า พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนี่ยก็ไม่มีใครว่า ยกเว้นว่าตลอดจนแบบเพื่อนรำคาญก็อันนี้ก็อีกเรื่องนึงเนาะ ก็ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างอันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่า เอ๊ะเวลาเราเขียนหาเพื่อนเงี้ยเราก็มีการใช้สแลงมีการใช้ภาษาพูด หรือว่าอันนี้สิ่งในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า phrasal verbs คือการที่มี verb สองตัวอย่างคำว่าอะไรดี pick up put down หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของ phrasal verb ซึ่งในเชิงการเขียน academic เนี่ย จะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะดูค่อนข้าง informal อย่าง pick up put down I อะไรอีกดี มีใครนึกออกไหมคะ phrasal verbs คือ เจ้าของภาษาจะใช้เยอะมาก เวลาพูดนะ แต่ว่าในงานเขียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น formal เดี๋ยวจะมีน่าจะมีแบบฝึกหัดนะคะ หรือว่าไม่มีก็ไม่แน่ใจว่าแปลงจาก phrasal verbs เป็นเป็นศัพท์คำเดียวที่เป็นศัพท์ formal ก็คือเป็นภาษาพูด แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ sentence structure นะคะ เวลาเราเขียน informal เนี่ยจะเขียนว่า I went to the market today อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ว่าถ้าเกิดเราเขียน งานที่เป็นงาน formal นิดนึง ไอตัว sentence structure ที่ใช้ I หรือว่า you หรือ we เป็นการขึ้นต้นประโยคเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้น้อย อันนี้เป็นถ้าเกิดว่าใครอ่านมาเยอะน่าจะค่อนข้างสังเกตได้เนาะว่า เขาจะขึ้นต้นด้วยอะไรที่มัน general กว่านั้นอะยกเว้นว่าในส่วนที่เป็นของส่วนเรื่องวิธีการทำเรื่อง methods นะคะว่าบอกว่า we did this, we did that อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของ results อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นสิ่งที่เรา observe เห็น หรือว่า it has been observed, it has been suggested that หรือว่า um, it is a common knowledge blah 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 ก็คือจะไม่ขึ้นต้นด้วย I you we หรืออะไรเท่าไหร่ อันนี้เป็นความแตกต่างนะคะ คือแต่ว่าถ้าเกิดเราคุยกับเพื่อนเนี้ย I did that, I did this มันใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วตัวเรื่องการย่อคำเหมือนกัน ซึ่งอันนี้วิทยากรเนี่ยหลุดตลอดเพราะว่า doesn't, don't, I I don't agree I อะไรว่าไปอย่างเงี้ย คือปกติเขาจะใช้คำเต็มก็คือ do not, does not, is not, am not อะไรก็ว่าไปนะคะ มีลักษณะหนึ่งอย่างไม่รู้ว่าได้ได้เรียนกันหรือเปล่าเรียกว่า เวลาเขียน formal เขาจะ prefer passive voice จริงๆ คือมีครูครูจำไม่ได้เหมือนกับว่าครูระดับมัธยมหรือเปล่า น่าจะครูที่นี่ก็ต้องมัธยม ว่าเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆแบบถ้าเกิดเขียนเนี่ยอยากให้เน้น passive voice นะเพราะมัน formal กว่า แต่พอไปอยู่ที่นู่นอพอไปได้เรียนกับอาจารย์ที่เขาสอน ทางฝั่งนู้นนะคะเขาก็คือ คือมันต้องใช้ผสมกัน เพราะว่าถ้า passive voice ต่อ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 กันเนี่ยมันจะแบบ dry มาก คือมันจะ มันเขาเรียกว่าไง คือมันบอกว่า the dog uh, the dog was bitten by this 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 แล้วก็ต่อด้วยประโยค passive voice อีก เดี๋ยวน่าจะมีตัวอย่างอยู่ คือมันจะดูเหมือนกับว่ามันไม่ค่อย เป็นสิ่งที่ เราเจออะค่ะ คือเวลาเราคุยในชีวิตประจำวันเนี้ยเราก็จะเป็น active voice ก็คือเริ่มต้นด้วยประธานกริยาแล้วก็กรรม ก็คือว่าฉันทำอันนี้นาย A ทำนาย B อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า เวลาเขียนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเฉพาะใช้ active voice ใน formal writing อย่างเดียวเลย มันก็คือจะทำให้ความ formal มันลดลง เพราะฉะนั้นมันจะมีสมดุลที่ต้องเราต้องไปหาอยู่นิดนึงว่า เอ๊ะ it has been suggested that อันนี้ก็จะเป็นเชิง passive นิดนึง เอ่อแต่ว่าพอใช้ปุ๊บก็ต้องสลับกัน คือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป อันนี้จะค่อนข้างถูก คนที่อ่านนะคะ ที่เขาที่เขาเข้าใจในเชิงการเขียน formal เขาก็บอกว่า มันมันมีปัญหาเรื่องเรื่อง flow นะ อะไรเงี้ย คือคุณอาจจะใส่ grammar มาถูกต้องเป๊ะๆ แต่ว่าพอคุณไม่สลับการใช้ของสิ่งที่เรียกว่า active voice passive voice เนี่ย flow มันจะแปลกๆ เนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาอ่านเดี๋ยวจะลองเอ น่าจะมีการโน้ตเจออยู่ในนี้หลายอย่างเหมือนกันเพราะมันจะมันจะใช้สลับกัน
หนึ่งก็คือแบบมีผสมกันนะคะ active กับ passive
ส่วนมากมันจะผสมนะคะใช่ แต่ถ้าเกิดว่าแต่ว่าเวลาเป็น active อย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ใช่เป็น active ในเชิงที่เป็นขึ้นต้นด้วย first person pronoun จะไม่ใช่บอกว่า I did this ส่วนมากจะบอกว่าเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูใน paragraph อะเนาะ
ถามนิดนึงครับ
ค่ะ
และในส่วนของ tense อะครับ มันมีข้อจำกัดไหมครับ หรือแบบตกลงไหมครับว่าต้องใช้ tense นี้เสมอในการในงานเขียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันมีถ้านึกออกตอนนี้เลยนะคะ คือที่ใช้แบบ common เลยก็คือถ้าเกิดอยู่ในส่วนของ methods กับ results เขาจะใช้ past tense หรืออะไรที่เป็น past อะค่ะ past participle past tense คือ methods เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ past แน่ๆแล้วก็ results เนี่ยเวลาเพราะว่าเวลาเราเขียน report คือเราทำเสร็จหมดแล้วนั้น results ก็จะเป็นเป็น past เหมือนกัน แต่พอเป็นส่วนที่เป็น discussion ปุ๊บทีเนี้ยจะค่อนข้าง flexible ขึ้นละ ถ้าเกิดเราเป็น discuss ว่า uh, this result เราเจอผลอย่างนี้เราก็ใช้ past แต่ถ้าเรา discuss ว่าเอ๊ะพอไปโยงไป put in context ในเชิงว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเทียบกับงานก่อนแล้วอย่างเงี้ยงานของเรามันไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะกลับมาเป็นพวก present ใช่ค่ะ คือมันจะ flexible นิดนึงก็ส่วนนี้นะคะ แล้วก็ในภาษาอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครแบบว่าเอะบ้างหรือเปล่า แต่คิดว่าในที่ไทยเวลาเรียนภาษาอังกฤษอังกฤษจะเป็นอเมริกันเนาะ แต่ว่า เอ่อก็จะคือยกตัวอย่างให้นะคะว่าในภาษาอังกฤษเองเนี่ย variations มันเยอะมาก คืออันนี้ก็แค่ยกแค่สองก็คือ British กับ American มันมี Australian มี New Zealand มี Canadian อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็ก็มันมีความแตกต่างเข้าไปฟังก็จะมีแบบว่าสแลงของแต่ละของแต่ละภาษาอังกฤษอีก ก็อย่างอันเนี้ยถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างตัว British American จะมีส่วนของ spelling ที่ต่าง ถ้า spelling ทางซ้ายจะมีเห็นไหมคะว่าเป็น favor analyze traveler license อย่างเงี้ย แต่ขวาเนี่ยคำเดียวกันเลย แต่การสะกดต่างกัน ตัวไหนเป็น British ตัวไหนเป็น American ค่ะ
ขวาอเมริกันซ้าย
ชินกับอันไหนมากกว่า ชินกับขวาหรือซ้ายมากกว่าก่อน ชินกับขวา มีคนชินกับซ้าย <laughs> เอาชินไม่เหมือนกันอีกหรือว่าเฉพาะบางคำอีก ว้ายงั้นแปลว่าเราก็มีการ mix ระหว่างสองสองมีทั้ง British American นะคะ คือ ส่วนมากคิดว่าถ้าเกิดว่าดูในตัวทางภาษาทางทาง ระบบภาษาทางไทยนะคะเขาจะสอนอเมริกันนะคะแล้วทางขวาจะควร เดาว่าแต่ว่าก็คงไม่ใช่แล้วตะกี้ที่บอกว่าชินผสมกันทางขวาจะจะเป็น spelling ของทางอเมริกันค่ะ ก็คือ จะไม่มี U นะคะในอย่างว่า favor อันนี้จะจะไม่มี U อเมริกันไม่มี U ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้ตัว Z ก็จะมีทางอเมริกันใช้เยอะกว่านะคะ analyze อังกฤษจะใช้เป็น S แล้วหรือว่าตัวที่เป็นมี double L เนี่ยค่ะก็จะเป็นทาง British หรือว่าจะเป็นการ spell แบบนี้ อันนี้ก็ อันนี้แววก็ยังสับสนเหมือนกันว่าบางทีก็ใช้ผิดใช้ถูกเพราะว่า แล้วแต่แล้วแต่ว่าสมองตอนนั้นมันจะนึกคำว่ามันสะกดอย่างนี้หรือมันจะสะกดอย่างขวา ก็คืออันนี้อยากให้ aware ไว้นิดนึงว่าการ ว่าอังกฤษเนี่ยมันมี variation คือมันเพราะว่าเจ้าของภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีหลายประเทศอีกมีหลายสัญชาติอีกนะคะ มีเรื่อง accent ด้วยนอกจาก spelling เนี่ยไอ้อังกฤษที่มันต่างกันไปเนี่ยก็มี accent อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็มีมากกว่าแค่แบบ British American Canadian Australian อะไรพวกนี้คือมันมี ในประเทศเองเนี่ย British เนี่ยค่ะก็จะมีสิ่งที่เราคุ้นเคยคือสิ่งที่เขาเรียกว่า อาร์ พี หรือว่า Received Pronunciation ซึ่งเป็นคล้ายๆว่าเป็น ภาษาเป็น accent ทางการของที่ของที่อังกฤษนะคะ แต่ว่าถ้าไปดู regional accent เนี่ย บางทีฟังไม่ออกเลย คือเคย ไม่รู้ว่ามีใครเคยฟัง Scottish accent ไหม คือแบบฟังแบบฟังเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าคือถ้าถ้าเกิดไม่รู้ว่าเป็นอังกฤษบางทีตอนแรกเราไม่คุ้นชินเราอาจจะคิดว่ามันเป็นภาษาอื่น คือมันมันมี accent ที่แบบ ที่แตกต่างกันไปมากอยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นส่วนของอการออกเสียงด้วย อย่าง stress ของของคำเนี่ย คำนี้ ก็จะมี advertisement ถ้าถ้าเป็นอเมริกันนะอังกฤษจะอ่าน advertisement แล้วก็จะมีเรื่องคำนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ laboratory อันนี้จะเป็นภาษา British แล้วก็ถ้าเป็นอเมริกันจะอ่านอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าอ่านว่ายังไง pronunciation ด้วยนะคะ อย่าง mask ที่เราใส่อยู่เนี่ย ถ้าอังกฤษจะอ่านว่า mask หรือว่า task จะเป็นสระ อ่านนะคะ แต่ถ้าอเมริกันจะเป็น mask ก็คือที่ไทยที่เราพูดกันเนาะ เราจะใช้คำว่า mask หรือว่า task แต่ว่าช่วง vocalization เนี่ยไม่ไม่เกี่ยวกับงานเขียนเนาะ แค่แค่แบบเเสนอขึ้นมาเขาว่าบอกว่ามันมันมีความต่างอยู่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าส่วนที่เกี่ยวด้วยเนี่ย ก็จะมีคำที่เหมือนกัน แต่เขาจะหมายถึงสิ่งที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคำว่า biscuit ถ้าเกิดไปพูดว่า biscuit ในที่อังกฤษ คือคือถ้าเป็นคำว่า biscuit ในไทยเนี่ยคิดถึงอะไรคะ ขนมปังกรอบเนาะก็บิสกิตหรือว่าแนวแครกเกอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าสองถ้าสองที่เนี่ยอ่าถ้าเป็นที่อังกฤษเนี่ยจะเป็นแนวพวก เนี้ยเลยค่ะตามทางซ้ายมือ คือบิสกิตแบบหลากหลายประเภทจะรวมทั้งเวเฟอร์ทั้งแบบคุกกี้มีไส้ไม่มีไส้แล้วชื่อของเขาก็คือจะไปมีแต่ละชื่อมี Jaffa Cake เป็นบิสกิตแต่เรียกว่าเค้กนะคะหรือว่าจะเป็นแบบว่า เวเฟอร์ที่ก็นับว่าอยู่ในตระกูลบิสกิตอันนี้ที่อังกฤษนะคะก็เป็นขนมที่เขาบอกว่ากินกับชาที่นู่น แต่ถ้าเป็นอเมริกันไปบอกบิสกิตปุ๊บเนี่ยจะเหมือนกับไอ้บิสกิตที่ เค เอฟ ซี อันนี้จะเป็นแบบแนวที่อังกฤษจะเรียกว่าสโกน แต่ว่าที่อังกฤษเขาก็เลยออกเสียงออกออกเสียงได้สองแบบว่าสโกนหรือสกอนก็ก็แล้วแต่อีกนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือ college ในไทยเดี๋ยวพูดถึง college มันหมายถึงอะไร ใช่ใช่วิทยาลัยใช่ไหมคะก็คือต้องจบมัธยมแล้ว อ่า ใช่ก็คืออ่าจริงๆคำนี้ต้องพอลองไปไป search ดูนะมันมันมีส่วนที่ทับซ้อนระหว่าง British กับอเมริกันแต่ว่ามันก็มีส่วนที่ต่างกันไปก็คือทาง British จะหมายถึงแบบ อย่าง Eton College ไม่รู้เคยได้ยินคือก็คือจะเป็นคล้ายๆมมปลายอะค่ะก็จะเป็นการศึกษามปลายแต่มันก็จะ แล้วก็ถ้าอเมริกาอาจจะเป็นหมายถึงระดับ undergraduate หรือว่าปอตรีด้วยแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่ คล้ายๆว่าใช้เหมือนกันอีกว่าแบบเป็น college ถ้าเป็น college ด้านวิทยาลัย อาชีวะหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเนาะก็มีความสับสนนิดนึงเวลาคุยกันก็บางทีก็เจ้าของภาษากันเองเขาคุยกันเขาก็ต้องแบบเอ้ยฉันหมายถึงอันนี้นะไม่ใช่อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคือเพราะเขาใช้คำเดียวกันแต่ความหมายมันต่าง ทีนี้มันก็มีอีกว่า สำหรับของสิ่งเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการใช้คำที่ต่างกันไปอีก ก็คืออันนี้ก็ยกตัวอย่างมาจากเอ่อเอ่อยกตัวอย่าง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 ทางคำนะเขาจะมีแบบว่า crisp chips อย่างเงี้ย อันนี้จะหมายถึงขนมเลอะ ไม่รู้บ้านเราแล้วเราก็จะบอกว่าเลใช่ไหมคะคือเราใช้เลเป็นคำ general ไปเลยแต่ว่าถ้าอังกฤษเขาจะเรียกว่า crisps ก็แต่ว่าถ้าเกิด chips อันเนี้ยไปพูดในอังกฤษเขาจะนึกถึง french fry อ่าก็คือมันจะมีคำที่แบบใช้ต่างกันอันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่า เอ่อเวลาเราเลือกคำเนี่ย เช็คนิดนึงเนาะว่าเราจะส่วนมากที่ไทยเขาก็ stick ไปทางอเมริกันเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกคำก็เวลาไป search ทางเว็บอะค่ะอย่างเวลาเข้าเอ่อ Cambridge I Online Dictionary อย่างเงี้ยมันก็จะมีวงเล็บให้ว่า เป็นอเมริกันหรือว่า British ทีนี้เลยเดี๋ยวอยากให้ลองเล่นกันดูเอาคอมมากันทุกคนไหมคะ อ่ะลองเล่นกันดูเข้าเว็บของเข้าเว็บนี้นิดนึง เป็นการ test spelling ค่ะว่าเราเรางงเรามีสับสนแค่ไหน ได้เท่าไหร่อะคะ โอ้ยโอเคยังเกินเกินครึ่งค่ะเกินครึ่ง <laughs> เต็มสิบมันยากอยู่เหมือนกัน ก็เลยแบบอยากให้อันนี้จริงๆอ่าเมามาพูดในคลาสนี้เพราะอยากแบบ raise awareness นิดนึงว่าเวลาเราใช้เนี่ย เอ่อ คืออาจจะเป็นเรื่องท้ายๆที่เราต้องกังวลเนาะเพราะตอนแรกเราก็ต้องโฟกัส content content เสร็จต้องมานั่งเขียนประโยคประโยคเสร็จต้องเอามาเรียงเป็น structure เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นแบบเวลาเรา revise อะค่ะว่าเออมันมีเรื่องนี้ด้วยนะที่เราน่าจะต้องแบบว่า aware เพราะเวลาคนอ่านเขาอ่านแล้วถ้าเขาเป็นเจ้าของภาษาอย่างเงี้ยเขาจะแบบไอ้นี่มันจะใช้ภาษา British จะใช้ British จะใช้อเมริกันอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยกันครบไหมคะ เรียบร้อยเนาะค่ะก็เดี๋ยวกลับมาที่ lesson เนาะเดี๋ยวมีโจทย์ถัดไปอีก แต่ว่าเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงก่อน อ๋อ มียังมีอีกว่า มันมีคำ คือนอกจากเรื่อง spelling แล้วเนี่ย มันมีคำที่คล้ายๆ เกือบเหมือนคำยืม แต่ก็ไม่ใช่คำยืม เพราะว่าในภาษาอังกฤษจริงๆ แล้วมันไม่มี ก็เลยเอามา test นิดนึงค่ะ อยากให้แบบว่าช่วยเออลองเสนอหน่อยว่า เอ๊ะ เอ่อ สี่คำเนี้ย เราใช้ในไทยเนี่ยไฮโซ เราก็มีคำว่า regis ไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินไหม คือเห็นที่นี่ใช้กันบ่อยก็เลยเลยเลยเอาขึ้นมาวางด้วย เรามีคำว่าโซเชียลที่เวลาเราในไทยเราใช้เราเราเวลาเราพูดถึงโซเชียลเราพูดถึงเราหมายถึงอะไรคะ ก็คือพวก Twitter Facebook อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโซเชียลคำนี้ในภาษาอังกฤษมันหมายความว่าอีกอย่างหนึ่ง แล้วแล้วคำที่เป็นภาษาอังกฤษจริงเนี่ยเขาจะไม่ใช้ย่อเขาจะใช้ว่าโซเชียลมีเดียแล้วถ้าเกิดเราบอกว่าโซเชียลให้คนเจ้าของภาษาฟัง เขาจะนึกว่าเป็นงานคล้ายๆงานอีเวนต์นะคะคือแบบไปเจอคนหรือไปพบปะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องให้ระวังการใช้นิดนึง แล้วเรื่อง freshie อีก อันนี้น่าจะรู้กันเนาะว่ามันมันไม่มีอยู่ ก็เอายกตัวอย่างไปเลยก็ได้ อย่างไฮโซอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษจริงๆอะ คำคำไหนในภาษาอังกฤษที่มันจะเทียบเคียงบ้าง เซเลบเหรอคะเซเลบริตี้อ๋อ เออ ก็ก็ได้อยู่ว่าเซเลบก็คือแบบค่อนข้างมีเงิน เอ่ออ๋อ ถ้าจะเปิดเป็นเชิง adjective ใช่ค่ะ แต่ถ้าไฮโซในความหมายนามด้วย adjective เอ่อ sophisticated ได้ค่ะ อืม
ไฮโซเป็น noun ครับไม่ใช่โซ
ไม่รู้อ่ะไฮโซพูดถึง noun หรือ adjective เราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบ sophisticated น่าจะน่าจะ make ได้อยู่นะคะ คือความหมายเชิงนั้นเนาะ คือแบบก็ไปหามาก็แบบมีแบบถ้าเกิด อันนี้ก็ adjective เหมือนกันเนาะ posh upper crust อย่างเงี้ย blue เอ่อ blue blooded aristocratic อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็เอ่อแต่ว่า sophisticated ก็ได้ก็คือในเชิงความหมายคือคำมันจะเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะไม่ไม่สามารถหาคำที่เทียบเคียงได้เป๊ะๆมา แต่คือแค่อยากให้บอกไว้ว่า ถ้าเกิดจะใช้คำนี้ให้รู้ว่ามันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ ไปพูดปุ๊บคนอังกฤษคนคนเจ้าของภาษาจะไม่เข้าใจนะคะ แล้วคำว่า regis นะคะ
เขาใช้คำว่า
register ค่ะ
อ๋อ register
คือใช่ คือเขาไม่มีคำว่า register นะคะ ถ้าเกิดไป search แบบออนไลน์ dictionary ดูนะคะ คำนี้ไม่มีนะ คือเพิ่ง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 เคยเจอเอ่อว่าเออมีการใช้กันโดยที่เขาหมายความว่า register social ก็คือ social media แล้วก็คำนี้ถ้าไปใช้ก็คืออย่างที่บอกคือเป็น social event นะคะ ไม่ใช่ social media freshie ไปยูโนจะเป็น freshers week หรือว่า freshman นะคะ แต่ว่านึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันมีคำอื่นอีกไหม
คำว่าเฟรชชี่
ไม่ใช่หมายถึงว่านอกเหนือไปจากเซตเนี่ย ที่ใครด้วยค่ะ
แฟร์
แฟน อ๋อ เป็นแฟน <laughs> ค่ะ ก็เป็น boyfriend girlfriend อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ อันนี้ใช่ใช่ใช่ ถ้าแฟนจริงๆก็จะเป็นแฟนที่เป็นแฟน เราอ๋อแฟนคลับ ใช่แฟนคลับอันเนี้ย เวลาเราพูดถึงตัวคนเลยว่าฉันเป็นแฟนคลับของอันนี้นี้นี้ ซึ่งคำว่าแฟนคลับคือคลับมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปพูดกับเจ้าของภาษาแล้วบอกแค่ว่าเราเป็นแฟนของวงวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ ไม่ใช่บอกว่าเราเป็นแฟนคลับของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ ซึ่งมันความหมายมันจะเปลี่ยนไปในภาษาที่แท้จริงนะคะ ทีนี้อ่าทำไมถึงพูดเรื่องเรื่องแบบว่าข้อต่างระหว่าง British กับ American ข้อหนึ่งคืออยากให้ระวังการใช้นะคะว่า โอเค <laughs> เราอาจจะไม่ได้แบบเพราะเราไม่ aware เราก็เลยใช้ผสม แต่พอ aware แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเราทำเรื่อง proofreading หรือเอามาเอา draft เรามา revise อะค่ะ เช็คนิดนึงว่าเราจะอเมริกันหรือเราจะ British เพราะว่ามันสับสนสำหรับคนอ่าน ข้อที่สองตะกี้ที่บอกไปเรื่อง active voice กับ passive voice นะคะ คือใช้ passive voice มากๆ เนี่ย มันอ่านแล้วแบบคนอ่านจะง่วง คือมันเดี๋ยวถ้าเกิดเจอในในตัว exercise เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะเพราะมันจะแบบโทนมันจะมันจะไม่เหมือนกับแบบโทนปกติที่เราใช้ มันจะแบบทางการจ๋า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 มากๆเลย